ไปท่านจุลพันธ์ครับ
ท่านประธานที่เคารพ กระผมจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจากจังหวัดเชียงใหม่ พรรคเพื่อไทยครับท่านประธานครับ วันนี้มาอภิปรายรายงานของคณะกรรมาธิการวิสามัญครับเกี่ยวกับเรื่องของการบริหารจัดการชำระหนี้กองทุนกู้ยืมเพื่อการศึกษาหรือกยศนะครับต้องขอบพระคุณครับรูปเล่มสวยงามแล้วก็เนื้อหาสาระแน่นทั้งเล่มเลยนะครับก็เป็นข้อมูลที่เกิดประโยชน์ครับซึ่งพอท่านไปศึกษามาแล้วเนี่ยพอเรามาดูในส่วนของบทสรุปอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ ประเด็นแรกเลยนะครับตัวเลขเนี่ยมันน่าตื่นตระหนกมากนะครับจากผู้กู้ยืมห้าล้านกว่าคนจะเกือบหกล้านคนเนี่ยนะครับกระบวนการที่เข้าสู่การที่ผิดชำระหนี้เนี่ยถึงสองล้าน น่าตื่นตระหนกกว่าในสองล้านคนนี้เนี่ย กระบวนการฟ้องเพื่อเข้าสู่คดีความของผู้ที่กู้ไปแล้วผิดชำระหนี้เนี่ย หนึ่งล้านคน หนึ่งล้านคนเนี่ยหมายความว่าภารกิจของกยศวันนี้เนี่ยนะครับแทบไม่ต้องทำอย่างอื่นเนี่ยจะจ้างคนภายนอกหรือจะทำเองก็ตามดำเนินการเองก็ตามเนี่ยผมว่าเงินไม่ต่ำกว่า ห้าพัน หมื่นล้านเนี่ยที่ต้องใช้ไปกับกระบวนการในการติดตามทวง นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยมันเป็นเงินที่สูญเปล่าแทนที่เราจะเอาไปไปใช้ในการผลิตบุคลากร ผลิตนักศึกษานักเรียนที่มันมีประโยชน์มากขึ้นเนี่ยนะครับเรากลับเอาไปใช้ในการติดตามทวงหนี้ซึ่ง ผิดภารกิจผิดวัตถุประสงค์ของกระบวนการในการตั้งกองทุนกยศขึ้นมาแน่นอนนะครับตรงนี้เนี่ยเป็นประเด็นที่ ที่ต้องหาวิธีการแก้ไขอย่างอย่างอย่างเร่งด่วน นะครับ สาเหตุที่ท่านสรุปมามี หกเจ็ด ข้อครับแต่ผมขอสรุปง่ายๆเลยผมว่า หกเจ็ด ข้อนี้ถูกต้องนะครับ แต่ข้อเดียวที่ มีความสำคัญนะครับคือเขาไม่มีเงินครับ วันนี้เนี่ยเศรษฐกิจมันตกต่ำมาต่อเนื่องหลายปีนะครับกระบวนการในการที่จะ เข้าสู่การทำงานของพี่น้องประชาชนเพื่อจะมีรายได้มาชำระเนี่ย มันเข้าไม่ถึงครับไม่ใช่ว่าเขาไม่มีเขามีเงินใช้จ่ายเหลือเฟือหรือว่าเขามีเงินใช้พอเลี้ยงชีพแล้วเขามาเบี้ยวนัดเบี้ยวหนี้ของกยศเนี่ยไม่ใช่นะครับอันนี้เราต้องตั้งประเด็นให้ชัดเจนนะครับวันนี้เนี่ยพี่น้องประชาชนเดือดร้อนนะครับไม่สามารถที่จะ มีกำลังพอที่จะหารายได้มาเพื่อชำระหนี้ในส่วนของกยศตรงนี้ได้ ในขณะที่ดอกเบี้ยนะครับแน่นอนครับในช่วงหลายปีที่ผ่านมาก็มี ความคิดในการที่จะปรับลดดอกเบี้ยวันนี้ จากรายงานของท่านเนี่ยตกอยู่ที่ เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็มีการปรับลดลงมาเป็นข้อดีนะครับเมื่อก่อนเนี่ยมันอยู่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับสมัยก่อนๆนู่นนะครับแต่ต้องเรียนอย่างนี้ครับ เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยท่านท่านลองคิดดูง่ายๆเลยครับ บริษัทยักษ์ใหญ่ขายไก่ขายเบียร์เนี่ยเขากู้ธนาคารนี่เขาไม่ถึง เจ็ดจุดห้า นะครับ แต่เราเนี่ยเอาไปให้นักศึกษาเนี่ยแล้วมามีปัญหากันอย่างนี้เนี่ย เราคิดดอกเขา เจ็ดจุดห้า เนี่ยมันมหาศาลนะครับมันใหญ่มากสำหรับพี่น้องประชาชนตัวเล็กๆคนหนึ่งในขณะที่วัตถุประสงค์ของการตั้งกองทุนขึ้นมาเนี่ยไม่ใช่เพื่อหากำไรจากเรื่องของตัวเงินจากเรื่องของการทำ financing จากการเอาเงินไปหมุนหรืออะไรต่างๆเนี่ยเราไม่มีเหตุใดๆที่จะไปนั่งคิดดอกเบี้ยในลักษณะนี้เลยนะครับก็ควรจะต้องไปปรับลด แน่นอนครับนึกสภาพว่าเราเป็นนักธุรกิจเนี่ยเศรษฐกิจมีปัญหาเราประสบปัญหาทางธุรกิจพอเวลาเราไปนะไปทำกิจกรรมที่เรียกว่า haircut กับธนาคารเนี่ย หลายๆครั้งเนี่ยเขาก็ตัดดอกเบี้ยให้นะครับ วันนี้เนี่ยการตัดดอกเบี้ยออกแล้วก็เอาให้คงเหลือเฉพาะเงินต้นเนี่ยผมว่ามันเป็นแนวคิดหนึ่งที่น่านำเสนอต่อรัฐบาลเพื่อที่จะหาทางให้พี่น้องประชาชนเนี่ยมีกำลังเพียงพอในการที่จะมาแก้ไขปัญหาของตัวเองในเรื่องของการ แก้ไขปัญหาหนี้กยศเหล่านี้นะครับ คราวนี้ครับท่านประธานครับ แนวทางในอนาคตอันนี้น่าสนใจมากผมชอบชอบหมวดนี้ของท่านมากนะครับแนวทางในอนาคตที่ท่านเขียนมาเนี่ย นะครับมันมีอยู่ทั้งหมด แปดเก้า ข้อก็ตามเนี่ยนะครับก็คงคงไม่เสียเวลาสภาแห่งนี้นะครับแต่มีข้อหนึ่งที่ค่อนข้างจะ ติดใจแล้วก็อาจจะต้องลองปรึกษาหารือผ่านท่านประธานไปยังทางกรรมาธิการนะครับข้อแรกของท่านครับในเรื่องของการจัดกลุ่มผู้กู้ยืมเงินให้มีความชัดเจนนะครับเพื่อ เพิ่มขอบเขตการให้กู้ยืมเพื่อการศึกษาจากระบบปกติโดยเน้นหลักสูตรเมื่อสำเร็จการศึกษาแล้วจะมีงานทำ อันนี้เป็นประเด็นที่ผมค่อนข้างติดใจนิดเล็กน้อยนะครับหมายความว่าอะไรถ้าฟังอย่างนี้เนี่ยหมายความว่าแนวคิดที่ท่านนำเสนอต่อรัฐบาลผ่านสภาแห่งนี้เนี่ยคือในกรณีที่ พี่น้องประชาชนนักเรียนนักศึกษาจะเข้าสู่กระบวนการศึกษาในสาขาที่อาจจะไม่เป็นที่นิยมนักในตลาดแรงงานเนี่ย เราอาจจะไม่ให้เขากู้หรือเปล่า หรือว่าโอกาสที่เขาจะได้กู้จะน้อยกว่ากันหรือนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยมันจะทำให้เกิดความเหลื่อมล้ำ นะครับแน่นอนครับมันเราเองเนี่ยแม้แต่เราเองที่อยู่ในสภาแห่งนี้เนี่ยบางครั้งเราก็ไม่สามารถกำหนดทิศทางหรือว่ามองเทรนด์ของตลาดแรงงานได้ถูก เมื่อห้าปีที่แล้วใครจะคิดว่าวันนี้ตลาดแรงงานสภาพเนี่ยมันจะเกิดขึ้นเราก็นึกไม่ออกนะครับแต่วันนี้มันเป็นไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จะไปกำหนดตรงนี้เนี่ยผมมองว่า อาจจะผิดทิศผิดทาง โดยเฉพาะสิ่งสำคัญที่สุดคือวัตถุประสงค์ของตัวกองทุนกยศเองเนี่ย วัตถุประสงค์ไม่ใช่เป็นตัวที่จะเอาไว้สำหรับการบริหารจัดการกำหนดทิศทางของตลาดแรงงานนะครับตรงนั้นเนี่ยกลไกอื่นของกระทรวงศึกษาธิการกลไกอื่นของภาครัฐเนี่ยสามารถรองรับได้ครับแต่ไม่ใช่กยศกยศมีหน้าที่ในการ อำนวยให้โอกาสกับพี่น้องประชาชนเพื่อเข้าสู่ระบบการศึกษานะครับอันนี้อาจจะมีความแตกต่างกับรายงานของกรรมาธิการบ้างเล็กน้อยก็เป็นการแลกเปลี่ยนนะครับ ประเด็นสุดท้ายครับ สิ่งที่หายไปอย่างหนึ่งซึ่งผมเองเนี่ยมองว่าในอดีตเราเคยมียุคสมัยหนึ่งครับมีนายกรัฐมนตรีท่านหนึ่งเนี่ยทำโครงการออกมาแล้วเป็นกองทุนที่ชื่อว่ากยอ กยอนะครับ กยอเนี่ยเป็นการกู้ยืมเพื่อผูกกับรายได้ ในอนาคตนะครับซึ่งก็มีการใช้มาสักระยะหนึ่ง จริงๆแนวคิดนี้เนี่ยทางกรรมาธิการเนี่ยน่าจะได้มีการศึกษาแล้วก็นำเสนอต่อสภานะครับอันนี้อันนี้ที่ที่ตั้งหวังไว้นะครับแต่ว่าไม่ได้เห็นแต่ไม่เป็นไรครับก็เป็นแนวคิดหนึ่งหมายความว่าอะไรหมายความว่าเป็นการผูกรายได้ในอนาคตกับการกู้ยืมเงินคือปรับรูปแบบของกยกยศเองเนี่ยให้ใกล้เคียงกับกยอมากขึ้นนั่นก็คือเมื่อเข้าสู่กระบวนการทำงานแล้วเนี่ยจึงจะชำระเงินโดยผูกเป็นสัญญาไว้นะครับถ้าไม่มีงานทำเนี่ยก็เว้นวรรคให้เขาไว้ก่อนนะครับกระบวนการเหล่านี้เนี่ยผมเชื่อว่าจะเป็นประโยชน์นะครับก็เป็นการแลกเปลี่ยนความคิดกันในสภาครับแล้วก็ขอ สนับสนุนการทำงานของกรรมาธิการท่านนะครับส่งไปให้รัฐบาลแล้วผมก็จะรอฟังคำตอบจากรัฐบาลว่าได้ปฏิบัติตามสิ่งที่ทางกรรมาธิการและสภาได้ให้ความเห็นชอบไปในวันนี้หรือไม่อย่างไรขอบพระคุณครับ
ครับท่าน